สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับพี่ช่องพี่จอนนี่ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ มา ย่างผ่านหน้าเฮาว่ากันเฮาอุตส่าห์ลัดทาง
อ้าวหนูไม่เห็นพี่จอนใส่
<laughs> ข้อยก็นั่งอยู่หน้ารถรางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้ สดใสขึ้นไหม โอเค เมื่อวานหนาววันนี้ร้อน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบาย แต่ว่าเขาเป็นแบบ คือยังแบบว่าเหงาเหงาก็สิเป็นหมาคันเป็นหมาก็สิแม่นนั่น
โอ๊ย
เขาเอิ้นหยังก็ฮือ คันเป็นหมาก็สิเป็นฮิสโตเด้เนาะ ไอ้สเปรย์ไปดูให้แล้วมันไม่มี
เอา
มันไม่มีที่หนูอยากได้มันมีแต่แบบเหมือนของพี่อะสเปรย์แดงซึ่งจะต้องใช้ของพี่แล้วแหละ
แดงมันเหม็น
มันเหม็นอีหลี
หนูก็มี
มันเหม็นอีหลี
สีดำอันนี้ไม่เป็นขุยด้วยแล้วก็
<coughs> เดี๋ยวเอาของพี่มาใช้ พี่มีสีดำอยู่ แต่ไม่รู้จะตัวของหนูไหม แต่มันหอมนะ แล้วมันแข็งด้วย เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเอามาใช้ก่อนก็ได้ ใช้ด้วยกันไป อะไรนะ อะไรในมือนะ
หนูอาบน้ำมาแต่ห้องแต่ว่าหนูลืมทาครีม
โอเคแล้วไปยกกล้องขึ้นก่อน
อันอัปเดตอาการนะคะ เมื่อคืนนี้ที่คุบกบไป หัวเขา
คุบกบอีหลีบ่
อันแดงที่ซื้อค่ะ แต่ว่าบ่มีแผล
คุบอยู่ซุมือ พี่เลยเห็นว่าเธอนี่ชอบสะดุดซุมือเลย
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฮาจริงเพราะว่า แบบนี้เลยพี่จอน
แบบไหน <laughs>
แบบนี้เลย พี่ยังแคนว่าอ้าวก็เป็นสั้นเหรอพะนะ พี่แคนก็เลยมัน อันแลนมาจับขึ้น
คนเลยเห็นเจ้าสะดุดเสียงซุมือเนาะ
หนูไม่ได้ตั้งใจดิ
มันเป็นเอง บ่มันนั่นพื้นที่แต่ละหม่องพี่น้องเบิ่งนี่ พื้นที่แต่ละหม่องมันสิเป็นสไตล์นี้เนาะแพงเนาะ
เนี่ย
แต่ละพื้นที่เพราะว่าเราก็เจอแบบ
แล้วหนูแบบว่าปก
สถานที่มันไม่ได้เรียบเนาะ
ติถ้ามีแม่หนูจะใส่รองเท้าเล่นขึ้นไป รองเท้าแตะขึ้นไปแล้วค่อยใส่ส้นสูงแต่อันนี้ พ่อนอนไงพ่อนอนก็เลยไม่มีคนเอารองเท้าไปให้
ให้เรานอนเพราะว่าแม่น
หนูเลยต้องใส่ส้นสูงไป
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวสิพยายามมาเบิ่งดูๆพยายามมาซอยหนูดอก เปิดคลิปไปนั้นหลังจากไม่ได้ถ่าย 5-6 วันพี่น้องสิเบิ่งให้บ่น้อนี่เนาะ
เบิ้ง พ่อแม่ถ่ายอยู่ หนูก็บ่ค่อยได้ถ่าย
แต่ว่าไลฟ์สดวังเล่นนี่คนเบิ่ง200กว่าคน200กว่าคนพู้นเดะ อันไลฟ์สดทาง YouTube พี่น้องฝากเป็นกำลังใจพี่จอนแหน่เด้อเวลาพี่จอนไลฟ์สดนะเอาเฮียแล้ว ทาแล้วบำรุงลูกหน้าหนาวมันเฮ็ดให้ผิวมันชุ่มชื้น
อันเมื่อคืนนี้พี่จอนได้ยินบ่
ว่า
พิเศษสาวโสดอุบลก็แล้วกันนะคะ
ข้อยหัวบักคักข้อยได้ยินอยู่ข้อยว่าอ้าวสร้างตำนานตลอดเด้อข้อยว่า สร้างตำนานตลอดแต่ไม่เป็นไร <coughs> อุบลศรีสะเกษมันก็ใกล้กันไม่เป็นไรหรอก
ไม่หนูคิดว่างานวันนี้มันอยู่ที่อุบลไง
อุบลใช่ไหม วันนี้อุบลของแท้นะอย่าว่าศรีสะเกษนะ
วันนี้ก็เป็นศรีสะเกษค่ะ
แต่ว่าปีนี้อุบลเราเยอะมากเนาะ
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ตัวนะหนูมารู้อีกฉากหนึ่งพี่เตียบอกว่า ฮักแพงถ้ารู้ตัวว่านี่ พี่หัวว่าสั่น อันได้ยินพิเศษสาวโสดอุบลแต่ว่าเล่นอยู่ศรีสะเกษพะนะโอ้ย
สร้างตำนานแต่ละมือแต่ละมือนี่บ่ซ้ำกันลูกสาวข้อยพี่น้องเอ้ย
แต่ละมือแต่ละดี
พอได้หัวแต่ละมือแต่ละเดย์ สนุกเฮฮาปาร์ตี้ไปแล้วกัน <coughs> สีสันของชีวิต
ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
ใช่คุณชีวิตคนเรามันสั้นนะพูดจริงๆแต่วันแต่พรุ่งยังไม่รู้เลยแต่ปีนี้พี่ก็เสียทุนเสียทั้งสูญเสียทั้งปีเลยนะ
สูญเสีย
อันนี้พูด ทั้งยายที่รัก
ความรักก็สูญเสีย
สูญเสียก็สูญเสียหมาก็สูญเสียอีกมันไม่เหลือขอให้เป็นปีที่สูญเสียที่สุดคือเป็นปีหนักสุดๆแล้วอ่ะปีนี้พี่จอนนะ
ตอนเด็กๆมากินข้าวน้ำหนูเด้อหนูซื้อแบบ มาม่าแบบขนมปังมาเยอะมาก
เออเพิ่นว่าอยู่ว่า อันแม่ๆแล้วว่าอยู่ว่าให้คือบ่ให้หนูซื้อมาม่าขนมปังไว้กินดึกในเวลาหนูหิว
เพราะว่าเมื่อคืนนี้หนูไปหาขอทานมา
<laughs> แต่เลียตูดเอ้าเรียกเขาว่าเบิ่งนั่งจ้ำเขาอันกับตำบักหุ่งกับพ่อเอ้าคือมีแต่เลียตูดเลยสู้กัน
พ่อหนูนอนตอนตี 3หนูหิวข้าวหลายหนูย่างไปขอปิ้งไก่อยู่เต็นท์พี่นุกเกอร์
หมื่น
อ้ายมีหยังให้หนูกินบ่หนูว่าหนูหิวข้าวบ่ไหวแล้วพ่อก็นอน
โอ้ยก็บอกว่าเขาไปหมองเยอยู่หมองเยของเยมันยังกินหลายกันเยกันมักตุนไปดึกๆแต่วันนี้มันมีเซเว่นหลังเวที
ก็เลยได้ปิ้งไก่อันนึง แต่ว่าเอามาจ้ำกินกับอัน ตำบักหุ่งน่ะหนูจ้ำปลาแดกที่มันเหลือเดะเพราะว่าหนูหิวแรง
อืม เขาว่าโอ้ยเขาว่าพี่น้องลังมือนี่เต็มเต้นแล้วกินจักสิเรียกกินเอียงจนกินบ่ทัน
ว่าสิไปกินข้าวโรยเกลือกะบ่รู้จักครัวครัวอยู่ไสก็บ่รู้
มือบ่มีนี่ก็บ่มีอีหลี โอ้ยแต่เลียตูนได้สุกี้ก็โอ้ยเกลือว่านี่แหม
เอาอากาศหนาวๆมันต้อง
มันต้องอย่างนั้นเนาะ
จัดนะแล้วต้องหาวันที่ผิงไฟ
ข้าวจี่ โอเคได้อยู่ทำไมเสียงเป็นเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนไหม
เป็นอยู่บ่
อืมอุ้ยแต่เมื่อคืนพี่นั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหมเธอร้องเพลงอ่ะเอาอุ๋งอิงเนาะ ใช่อุ๋งอิงไหม
เพลงไหน เป็นทางตั้งเอกหน่อย
บอเมนเพลงใหม่ล่าสุดเลยหน้าเวที
ถ้าซ้ำหน่อยคอยหัก
ใช่หน้าเวทีอุ้ยมันหวานมาคักเลยมันเสียงหวานมาคักหน้าเวทีอ่ะใช่เพราะว่าเขาปรับไมค์แต่ละคนแบบเลิศ
ไม่ได้ยิน
แต่เมื่อคืนที่เสียงฉ่ำเวอร์
ข้างหน้าไม่ค่อยได้ยิน แต่หนูชอบรู้ป่ะหนูชอบเพลงอย่างที่สุด
เพลงอย่าง
เอิ้นฮักนางเอกหน่อย
แมน
รู้สึกว่าเขาปาก
มันเขากับเสียงแมนเข้าปากเธอ
เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบว่าซ้อมไว้เพื่อเอามาออดิชั่นแต่ว่า ไม่ได้ออเพลงนี้ก็เลยออเพลงใหม่
เสียงแตกๆนั่นนี่
ไม่ใช่ค่ะมันเพิ่งตื่นมันก็เลยเป็นอย่างนี้
โอเค
มันต้องเลาะยังไม่ได้กินน้ำเลย
ดื่มน้ำหน่อยลูกมาแล้วไฟมาแล้ว
สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่จะมา น้อง
เสียงมันสิเป็นน้องไม้กินยารัดไปนะเด้อ
แต่เศร้าจนสาย
จิบมัน
บ่เห็นอ้ายมา
จิบ
กูปวดถ่ายคลิป
เออเราเริ่มถ่ายคลิปแล้ว <laughs>
บ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหา
เอ้ยทำไมชอบเสียงแบบนี้จังเลยวะ แหบเสน่ห์ไหม
เลี้ยวไปทางชิงช้า ก็ยังแนมหา บ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตาแค้นจะรอ
เอ้าทำไมมันน่าฟังจังเลยเสียงแบบเนี้ย
ภาพบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอให้น้ออยู่ข้างเด้งดึง
เอาไปแต่ฟังอีหลีมันเป็นแบบมันเป็นชัดถ้อยชัดคำดีไหมมันดูเป็นแบบไม่ปรุงแต่งอ่ะ เมื่อกี้อะ จริงๆมัน
ต้องให้หนูเป็นไข้ใช่ไหมพี่ถึงจอถึงจะถูกใจ
เนี่ย เสียงมันเหมือนเสียงจะแตกอะเสียงมันเหมือนเสียงกำลังจะแตกไวอะ
มันไม่แตกแต่ว่าหนูนอนเพิ่งตื่นเสื้อหนูนี่ถ้าเบิ่งตอนร้องกับสิแหม่เพิ่งเอา
นี่มันเป็นเสียงมันเวลาบอกมันก็เต็มปากเต็มคำแหมเอมีความรู้สึกว่ามันโอ้ยอยากได้เสียงสีกับเธอแมน
บอ หนูก็อยากได้หนูก็ชอบ อะไรที่เป็นเอกลักษณ์อะอยากได้
พยายาม พยายามร้องเพลงเขาอ้าปากกว้างๆอันนี้คือหลักการเวลาร้องเพลงอะอ้าปากกว้างๆนะคะ <laughs> อีท็อป ประมาณ
พี่ทำวันนี้ค่ะ หาแล้วปิดไฟ
อ๋อข่อยบ่ไหวอ่ะข่อยเมียข่อยเพลียข่อยสิเป็นลม
อาหาร
อยู่นี่แหละ
หนูก็เสียงแหบ
จักผู้ใดเอามาติดหมู่
อุ้ยตายแล้ว
ฮักแพงเอาเสียงแหบมาติดหมู่
นี่นั่งกับแม่แล้วนี่ อันเดียวดิที นี่อย่างนี้ <laughs> ไม่ไปนะ ฉันไม่ไหวฉันเหนื่อยไม่งั้นฉันจะนอนรอเธออยู่ในเต็นท์หรอฉันไม่ไหวจริงๆวันนี้ เหมือนจะเป็น
โอเคเข้ามาแล้ว
โอเค
พอดกี่ขันย่างที่จอดก็ได้
โมเมนนี่แบบขาเป็นรอยๆแหม เทคฮอร์โมนพี่น้องแล้วแบบมันเมื่อยแห้งไหมคะขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะได้บ่ได้ย่างไปนำน้องเพราะว่าต้องเก็บแห้งไว้ท่า เก็บแห้งไว้ท่าเต้นท่าหยังจั่งซี้แหมพี่น้องค่ะขออภัยพี่น้องที่บ่ได้ย่างนำน้องเนาะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็สิพยายามมาหาน้องดู๋ๆหาน้องซุมื้อคือเก่านะคะ ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องพี่จอนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณในการรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องบ๊ายบาย